โอ้โห เปลี่ยนมือด้วย เฮ้ย เพื่อน โอ้ใจแตกเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับในเกม SLAM DUNK อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นตัวยาสุดะนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นแนะนำนะ เป็นการเล่นให้ดูว่าทำไมตัวเนี่ย คนเขาไม่ค่อยเล่นกันทำไมแรงสูงๆอ่ะเขาไม่ค่อยหยิบมาใช้กัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้อเด่นข้อด้อยของมันนะครับ ว่ามันมีดีตรงไหน และ ไม่เก่งตรงไหน ก็ในรหัสของผมนี้จะเป็นแรงเอ็ดแล้วตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวแรกด้วยที่ผมปั้น เป็นตัวแรกเลยครับ ที่เอามาแบกแรกๆก่อนแล้วผมเนี่ยค่อยมาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นทีหลังนะครับ ก็เวลที่12เดี๋ยวแวะมาดูพรสวรรค์นิดหน่อยแล้วกัน ก็ รหัสผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพรสวรรค์ ก็ไม่ถือว่าแบบ เยอะมาก ก็ประมาณพอเล่นได้ครับ นี่ครับประมาณนี้เลย ก็พอเอาไปเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรูนที่ใช้กับตัวนี้แล้วกันครับว่า ใช้ประมาณไหน สำหรับรูนผมก็คือเป็นรูน เหลือจากตัวอื่น จริงๆตัวเนี่ยควรจะเน้นแบบพวกรูน layup ครับ พวกรูน steal อะไรประมาณนี้ แต่ผมไม่มีไงไอ้พวกรูน layup เนี่ย ผมเลยใช้เป็น ชุดกลางนะครับ แล้วก็มีพวกการรบกวนหน่อย ก็คือเป็นรูนเหลือของไอตัวชูดนั่นแหละ ผมเลยเอามาใส่ให้กับตัวนี้ก่อน ถ้าให้ดีก็เน้น layup นะครับตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นหลักๆ skill มันก็คือ layup ล้วนๆเลยนะครับ ก็ ไม่แนะนำครับสำหรับรูนชูด เน้นเป็น layup ดีกว่า แล้วก็เป็น steal ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายแล้วกันนะครับว่าควรจะเล่นยังไงประมาณไหน โอเคครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ ไป เดี๋ยวเรามาเล่นธรรมดาดีกว่าครับ ก็ไปสุ่มเจอพวกอันนี้ด้วยนะ แรงสูงๆแรงที่อยู่เยอะกว่าผมอีก เราก็ปิด ไอ้แว่นเขานะ เฮ้ย โอเคเพื่อน ไม่ได้ปะ เราก็วิ่งปิดเขาไป แล้วก็รบกวนไปเรื่อยๆนะครับ วิธีสู้กับไอ้ตัวแว่นเนี่ย เน้นรบกวนนะครับ ถ้าเราบล็อกไม่ได้ โอ้โห ฝั่งเรามีเซนโดแบกอยู่นะครับ ถ้าเขาเล่นได้ก็ให้ ตัวเราก็คือจะเป็นแบบ layup จ๋าๆเลยนะครับ จะเล่นยากหน่อย ถ้าเขาตบดีๆนี่เราเล่นยากมากตัวนี้ เฮ้ย สวยเพื่อนได้ไหมผมไม่ได้ เดี๋ยวเราปิดไว้ เดี๋ยวมันจะ step back เฮ้ย ไม่ทัน คูลาว่ามันเร็วครับ เราวิ่งกดไปด้านใน เฮ้ย ติด โอ้ ไม่ลงด้วย <laughs> โอ้ เฮ้ย โอเค เราตัดบอลได้นะครับ เขาก็ตัดได้ เอาคืนไหม เล่นเลยเพื่อน เกือบโดนตบแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ได้อยู่ครับ ตอนนี้ เอาพุ่งเลย <laughs> โอ้ย พุ่งไปไหนเนี่ย แล้วตัวนี้อ่ะ ตอนที่กดวิ่งมันจะพุ่งเร็วมาก เอาไป เฮ้ย เกือบแล้ว โอ้เพื่อนวิ่งชนทำไม เฮ้ย โอ้โห ตัดบอลรัวๆเกมนี้ เฮ้ย เราต้องไปปิดตัวนู้นนี่ โทษที เขายิง3นะครับ โอ้โห รบกวนอยู่เพื่อน เอามาหน่อย rebound หน่อยเพื่อน โอ้โห ตัวเขา rebound ดีกว่าเรานะครับ งานงอกของจริง เพื่อนยิงไปแล้ว ไม่ลงด้วย layup ธรรมดาพอ <laughs> เลธรรมดาครับ skill อะไรไม่กดแล้ว <laughs> โอ้โห เฮ้ย โอเค โยกมา เอาไป เพื่อนชูดโล่งๆได้ เพื่อน ทำอะไร เดี๋ยวเรา steal เขาเฮ้ย โอ้โห steal ยากอยู่นะครับตัวนี้ พุ่ง steal หน้าด้านๆ <laughs> เราเลแบบนิ่มๆเลย พุ่งเลยแก เฮ้ย รุนแรงนะเนี่ย รู้ได้ไงวะ ไป นี่ครับ ตัวเราจะต้นเกมแบบตอนจับบอลนี่เราจะไหลเร็วมาก เขาจะตามเราไม่ทัน โอ้โห เปลี่ยนมือด้วยเฮ้ยเพื่อน โอ้ใจแตกเลย บล็อก ulti ได้ครับแต่ก็ <laughs> ได้แต้มอยู่ดี เรามี ulti นะเพื่อน เพื่อนเรามี ulti เพื่อน วิ่ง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  คอร์สมาก่อน วิ่งกลับไป ulti นี่ไงรอดฝั่ง <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยใจเย็น โอ้ย เขายิง3ครับแย่แล้ว ห่างกัน5แต้มเลยเหรอ เพื่อนเล่นได้เล่นหน่อย โอเคเกือบแล้วหลายมือมาก เราต้อง ระวังระวัง โห ปิวหมด เอาไงดี ส่งกระดอนไป อันตีคืนเว้ย เออ โหเราห่างกัน เยอะอยู่นะ ต้องรอเขาพลาดครับเราจะสวนคืน เฮ้ยโล่งๆอีกแล้วโอ้โห แย่แล้วครับ เอาไงดีครับทีม เซนโดไหวหรือเปล่า เซนโดมึงไม่ไหวแล้ว กูเล่นเอง เลย์อัพธรรมดาสามัญชน แต่ไม่ลงไงประเด็น <laughs> ขอโทษขอโทษเพื่อน เรา steal คืน รบกวนโอเค เพื่อนไม่ได้เลย steal ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โหสวยแล้วครับ ผมชูดให้ดูว่ามันแม่นไหมเอาได้อยู่ครับอันนี้เป็นที่ rune ผมนะมันเลยแบบชูดลงหน่อย ถ้าจริงๆตัวมันก็ชูดลงยากนะ โอเค ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้โห 5V ครับ ผมยิง3โชว์เลยไหม ยิง2ดีกว่า
Nope.
ไม่ลงด้วย <laughs> โอ้ไม่ไหวครับ เซนเตอร์เขา rebound ดีกว่าเราเยอะเลยนะครับ นี่ครับสกอร์เอาผมได้ MVP เหรอเนี่ย <laughs> กลายเป็นทำแต้มเยอะสุดเฉยเลย อือหือ ตัวฝั่งเขานี่ rebound ไปเยอะมากเลยครับรวมกันนี่ก็9ลูกเลยแต่ฝั่งเรานี่คือลูกเดียว คือแบบเสียเปรียบมากครับฝั่งเรา rebound ไม่ได้ คูลาว่าเขาก็ จัดไป14แต้ม ก็ไม่ไหวนะครับตานี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวยาสุดะ เท่าที่ผมลองเล่นมาตั้งแต่แรกๆก็คือ ตัวนี้ก็ เน้น layup นะครับ แล้วก็เป็นส่งบอลให้เพื่อน ก็เหมือนประมาณตัว sup แหละนะครับ แล้วก็มีเป็น skill steal ครับ ก็คือ skill นี้เลย ก็จะเป็นการพุ่งไป steal นะครับ นี่ครับ เหมือนกับตัวนี้เลยครับ skill คล้ายๆกันครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันเร็วหรือดีกว่ากัน นี่ครับ คล้ายๆกันนะครับ ยาสุดะนะครับ เหมือนอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับ ก็คือ การเล่นก็คือเป็นการ layup ส่วนใหญ่ทั้งหมด ได้แต้มจากการ layup นะครับ เราไม่ควร เน้นชูต ทั้ง2แต้มทั้ง3แต้มเลยครับ ไม่ควรเลยครับตัวนี้ ก็ เป็น layup จะดีที่สุดแล้วครับตัวนี้ แล้วเรื่อง rune นะครับก็คือ ใส่ rune ถ้าคุณมี layup ก็ยัด layup เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องsteal layup steal นี่คือหลักเลยครับตัวนี้ ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้นะ หรือคุณจะใส่เป็น ชุดกลางก็ได้นะครับ ก็พอได้อยู่สำหรับเอามาพลิกแพลงกัน แต่เท่าที่ผมแนะนำก็คือ layup ดีกว่า เน้น layup ไปเลยครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นยาสุดะให้ดูนะครับ ก็ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับสำหรับเล่นแรกๆ พวก rank ไม่สูงมากนี้ ผมว่าตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ เอาไปแบก แรกๆนะครับ คนที่แบบเล่นใหม่ แบบกำลังหาตัว ปั้นแล้วก็ มันปั้นง่ายก็ผมแนะนำครับตัวนี้ใช้ได้ครับ แต่แรงสูงๆนี้ก็เล่นยากอยู่ครับตัวนี้ แล้วตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่เตี้ยมากครับตัวนี้ นี่ครับ 164 เซน ผมว่าตัวนี้มันน่าจะเตี้ยที่สุดในเกมนี้แล้วครับ คือเรื่อง rebound นี่ไม่ต้องคุยครับ มัน <laughs> ไม่รอดอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันนะครับ แต่โดยรวมก็พอเล่นได้ แรกๆก็เอาไปเล่นดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ บ๊ายบายครับ